สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับ Praew อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ Praew ที่ที่รู้ๆกันก็คือ Praew ยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะคะ ชื่อนะปัจจุบันตอนนี้ของ Praew คือ น้องแพรวค่ะ แต่ที่ Praew จะเปลี่ยนก็คือแพรวคิสตานะคะ ก็เปลี่ยนไม่ได้สักทีแต่ ตอนนี้คือเปลี่ยนไม่ได้แต่ Praew จะพูดว่าเป็นชื่อคิสตาเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ แม้จะเปลี่ยนไม่ได้แต่แพรวจะบอกว่าแพรวคิดสตาร์นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปเริ่มคลิปกันเลย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็อยู่กับแพรวคิสตาตอนนี้คนละคลิปกับเมื่อกี้แล้วนะคะ ตอนนี้แพรวอยู่ที่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้แพรวอยู่ที่ร้านร้านอะไรอะ เฮ้ยสเต็ก ก็ร้านนี้คือแพรวเคยมากินบ่อยมาก คือคลิปแพรวก็เคยทำบ่อยมากมาแล้วมาแล้ว
โอ้เราเป็นแต่สร้างเด็กหน่อยผู้หญิง
นี่ค่ะ ว้าว เราจะไม่ถ่ายรูปแล้วนะคะ เพราะว่าถ่ายบ่อยแล้ว นี่โอเคค่ะ นี่คือคนที่เรามากินด้วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นามิค่ะ
นามี่สวัสดีพี่เอิญสวยๆค่ะ โอเค เออช่างเขานะคะ คนนั้น นี่นะคะ ตอนนั้น <laughs> มีไปไหน มีไปไหนคะ โอ้ค่ะค่ะไม่กินเหรอ
เออไข่ของเธอก่อนแล้วกันนะพอดีว่า <laughs> ยังไม่อยากเปิดหน้าเปิดตา เดี๋ยว
โอเคค่ะเพื่อนๆ
มันไม่ถนัด
ตอนนี้นะคะ แพลวก็ กำลังกินนะคะ และเพื่อนๆของแพลวก็กำลังกิน ตอนนี้นะคะ แพลวก็ <laughs> โอเคแป๊บหนึ่ง นี่ที่ค้างคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้คือพี่เขากำลังปั่นน้ำอยู่นะคะ คงไม่ได้ยินเสียงแพร
เฮ้ย
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
คุณจะยืมแบบ
ได้อยู่
โอ้ย
โอเคค่ะเพื่อนๆก็
ลืมโทรศัพท์มาเฉย
ก็คือ ตอนช่วงนี้นะคะ แพลวไม่มีงานเลย คือหยุดยาวจนถึงวันสงกรานต์เลยค่ะ หยุดยาวสบายใจเย้ ตอนนี้แพลวมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ คือซีรีส์จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดก็เราก็ยังไม่บอกชื่อนะคะ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามละครเรื่องลูกหลงด้วยนะคะ แพรวรับบทเป็นพระเพื่อนใกล้ออกแล้วนะคะ อย่าลืมดูนะ บ๊ายบาย แพรวขอไปกินกันนะคะ